โอ้เป็นลมกันแล้ว
สบายดีสบายดีทุกคนอันนี้เฮาสิมา
บัตรก่อน ปิดสะบัดก่อนซื่อ
กินข้าวปุ้น
ไปกลับบ้านก่อน
แม่เฮ็ดข้าวปุ้นให้กิน นี่ เป็นตาแซ่บแฮงทุกคน
บ้าน ข้าข้าบ้านกันไปแล้ว
กินกับครอบครัวนะแต่ว่าถ่ายไม่ได้เห็นเมิดทุกคนเขามีเฮากล้องนำสาวไทยเนาะ มีแม่มีน้องแล้วก็แม่ยายสีเนาะ
โย่ ข้ามาท่าน้ำ
ค่ะ
หลานกันลมโทรศัพท์น้องลมโทรศัพท์ก็ไม่เท่า
นี่เด้
เสียงดังนะทุกคนขอโทษขออภัย
นี่เด้แม่คำมันอยู่ในโทรศัพท์มันนี่เด้นี่
มี
โย่ โย่ควายเต็มพ่อก็ซื้อนะตีบ้ากระได
มากินข้าวปุ้น เอาไปเฮ็ดผมมาเมอทุกคน คือว่าเอาไปในคลิปนั้นเนาะ
อีแม่มันหยุดงานดุโพด
นี่ จะแซ่บ
มันหยุดนอนมันมีเอ็ดงานมันขี้คลาน
จะมีกินจะมีเฮากล้องน้ำเฮาบ่ แม่ยายสีแม่น้องแป้งเนาะเพิ่นมากินข้าวปุ้น
มื้อมื้อนี้ขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้มันบ่งาม
มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้แต่งหน้ามาเนาะพี่น้อง
โอ้ยเป็นพลดอมีแต่งหน้าก็งามเลยแม่ยายสี
แม่น้องแปงมากินข้าวปุ้นน้
แม่น้องแป้งด้วยทุกคนแต่น้องแป้งมีได้ออกมานะมื้อนี้
กินข้าวปุ้นมึงนะ
เฮาว่าสิถ่ายตอนนี้แม่เอ็ดเนาะแต่ว่าไปเอ็ดผมมาแล้วเราเฮ็ดแล้วเลยมีทันซ้ำทุกคน เพราะว่าเฮาไปเอ็ดผมมากะสองชั่วโมงเนาะ
มันนำ
ไปตัดผม
น้ำ
น้ำไม่พอนะตะ ไม่ได้เอาเมื่อมได้สงกรานต์
มาโทร ครับ
ดีเลย
เอาน้ำไม่พอ เพื่อน
ไม่ได้กะปิ
ลงวัดบ่มื่น
แซ่บ
เอาผู้บ่าวขึ้นมาส่งได้
โอเค
มื่นสิโอนพันหนึ่ง
ฮะ
อืม
เพราะว่า หลุด หลุดเท่านี้เลยว่ะน้ำแข็งเขาคอเลย
ฮะ
ลืม
แม่ขอพัก ขอโชว์แกมกระดัง
อืม
ไม่โทรหาเรา
พ่อขอกะปินะเขาหน่อยหนึ่ง
ำนี่อ่ะไอ้
โอ้ห้าวแรกที่หอใจจอยอยู่
เฮ็ดแห้งแมวกลับไป
มามือนี่ ตั้งแต่เราไปไม่ได้โทรหาเรากับเธอ
อืม อืม เผ็ดไหมน้อย ข้าวปุ้นตัวนี้เอาเส้นใหญ่ ปกติเขากินเส้นน้อย
มาน้
กะทิน้ำมันเป็นสีไข่ปูเพชรว่าพี่น้อง
เฮาเผ็ดมาคิดแม่
ออกหอดบ่นี่กัดท้องหน่อย
กินตักของนอนพริก
เอาฮ้อนกาแฟหู
อืมต้องไปโทรหาเรานะ
พริกน้อยมานี่ถูกไหม ปั่นมัน
อืม
แป้งมาเด้อใช้น้ำปลาเออมองมันอยู่ตรงนั้น
มากินอยู่ห้องอีแม่ทุกคน ว่าจะกินอยู่นอกแต่มันยังแดดนะ
ไม่ต้องให้คอยไล่ก็ได้อีกทางในอีแป้งออกมาเห็นบักตันถือน้ำแข็งของบักไงเข้าไปในห้องมัน
เห็นมันกัปตันเอามากินเชียวตันเอามา
อืม
จะเพิ่นเหมาเหรอ เขาถ่ายคลิปอยู่ เพิ่นก็เลยไปถามเขาเนาะ
พักไปหลังเด้อเฮาก็
เอาไปตกเบ็ด
แซ่บแซ่บ
อืม เผ็ด
เอามา
ถ้าไปตลาด
ปกติเป็นคนที่มีกินเผ็ด นักกันมาคิดนะ
แม่จะบ่ บ่
กินแซ่บเบิดท้องทุกคนให้เป็นกระเพาะ
อืมสบายดีแม่เอ้ย
ไม่ใช่สิ ปานไม่เท่า
แม่สบายดีแม่
แม่ แม่น้องแป้งแม่น้องแป้ง
อืมแม่นี่แม่น้องแป้ง
แม่น้องแป้งตัวแพรนี้ไปอยู่น้ำฮันเดน้ำฮันนี่ไปฮัน
ไปไปรีบไปอยู่น้ำหันเด
ฮันนี่
นี่เออฮันนี่ ฮันนี่ลิต้าลงไปอยู่ฮันแม่คนนี้
อืม เฮ็ดอีหยังนะ อุ้ยเผ็ดเลย มากินกระปุ้นมาเด้อ
สงกรานต์เดินแป้งซิเมอร์บ่แน่พาอีแป้งไว้อยืเฮินแล้วนะ
บ่ได้เอากระปุ้นบ่ปีนี้บ่
ป้าแม่แป้งมือนะ
พาเอาน้องแป้งไว้อยืเฮินด้วยสงกรานต์นั่นสิ
โอ้ก็หอดสงกรานต์ก่อนนะนะ อืม นะ
อืออือคือกินผมตัวเอง
อืม อืม
ถ้าไปได้กินนะเจ้
เผ็ด
อืม
มาคิดนี่คือเผ็ดใช่ปะ
มาพริกเผ็ดเลย อืม
เอาพริกนี่มีแซ่บเนาะ
อืมมันว่ามันคืออยากข้าง
มึงคือที่เผ็ดว่าเผ็ดอะไร เป็นน้ำสัญญาณเน็ต
เสื้อไฟสาวใช่ไหม
บ้านไปแล้ว
เด้อ
จำนี่แล้วแม่
ขอบคุณเอาเส้นบางไงนึงมันค่ะ
มืออื่นชิโอนเธอ
แซวไม่เท่า
ว่างซิ
มื่ออื่นบุญอยู่บ้านนะบุญกองเข้า
มันไม่ได้ใช่ไหม
บุญอยู่บ้านสาวผู้ไทย
เอาแม่ไปล้างให้สักพัก
เอากันมีมดสมัครกิจกันเนี่ย
หน่อย
เพิ่นมดเสียดาย แล้วฮ้อนท้อง
แม่ถ้วยมาคุณนะเดี๋ยวจะกินขึ้นไป
เล่นน้ำ
ล้าง
เผ็ด
อืมขอบคุณละ
อืม
ทางนี้ชวนลงไปเบิ่ง
อยู่ในเซิร์ฟ
เขาบอกแท็ก เขาบอกกัปตันตกเบ็ด
แม่โหเด้อ อืม อยู่เซิร์ฟ หาดู
ตัวเป็นคนครับเอง แซ่บดีแม่มันนะแซ่บแซ่บ
แต่บ่
แซ่บทุกมื้อที่เราเอ็ด
แซ่บแซ่บพี่ของกินนี่
อืมเอาบ่
ก็กินข้าวว่างั้นเลิกงานเมื่อนี่
เอาบ่แม่
ว่าแม่จะไปพวก
มา
เอาเราเราเอามาในกระเป๋าเงินนะท่านนะ
ได้ยังก่อนนี่นะ
แบบนี้
เสือ
อืม
เหมือนท้อง
เอามือไว้กระดิกแล้วก็ลงมากิน
เอ้ ย ไม่ขอเงิน
ก็เงินเป็นมาแต่แรง แต่ก่อนให้ไม่น้อยมาเลย
ตุกติกตุกติกตาไปเด้อ
พูเด็กเด็กพุ่น
อืม อืม เริ่มมากเป็นแซ่บแล้ว
มาดูสิซอยนี่ จ้างมาดู
อะไรอีกแล้ว
สิซอยนี่
กินอย่างเดียวทุกคนไม่ได้แนวเรา
มันจะซอยคือสิครับ
อืม
คือหายังลายแท้
เขาซื้อมาสองร้อยกว่าบาท
งั้น
แล้วกันอันนี้ไป
มันโทษนะทุกคนไม่มาคิดกันเลย
ซอสอันนี้นะเนี่ย
เออ
หืมโหห่าแม่เสิร์กอะ ตอนบางไงนะ ต่ำเสียเลย
เออ
พอเอาต้มป้องเขาต้มมันตัน
คนลาวส่วนหลายเขาเอ็ดน้ำกระปุนเขามักเอ็ดน้ำน้ำยากะทินะทุกคน นี่ตอนโหห่า กินตอนโหห่า แซ่บ
เออ
มาถ่ายคลิปนี้ท่านครับ ตอนคุณแม่เอ็ด มึงแก่นะทุกคน ไม่เอาแต่ข้าวจริง ขอบคุณวันนี้ซื้อมาเส้นใหญ่เลย คักกว่าไม่น้อย
อืมแซ่บ
แซ่บ
เนาะใช่โทรศัพท์โทรไปเลย
เด้อกระปุ้นเด้อมากินกระปุ้นเด้อ
พาไปเบิ่งงานอยู่ในนั่น
คน กินจนหมดเนาะสีน้ำข้าวปุ้นน่ะยังงามอยู่เบิ่งแหน่สีน้ำไข่ปูนมาแม่จะว่านะ
เหรอ
สีเหลืองอมแต้มอยู่เหลืองอมแต้ม
เออ
เหลืองอมห้อมอยู่ทุกคน คลิปของเราก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคนมื้อนี้ก็มีแต่มากินข้าวปุ้นเบิ่งตอนแรกว่าสิมาถ่ายตอนคุณแม่เฮ็ดข้าวปุ้นเนาะแต่ว่า
เราก็มากกว่าใส่ถ้วยโฟมนะ
คุณแม่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพราะว่า เฮาอั่นไป
เราไปส่งให้นะ
เฮ็ดผมมาเด้หาก็แล้วมามีทันไปซ้ำเนาะก็เลยมาถ่ายตอนกิน มาวันนี้คลิปของเราก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวผู้ไทยในคลิปต่อไปเด้อ
ติดตาม
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นำเด้อทุกคนเด้อติชมได้เด้อเนาะขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาติดตามเด้อบ๊ายบาย
อืม